ดำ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  สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านเนาะนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะพี่น้อง มื้อนี้มาไลฟ์สดเบิ่งนะคะพี่น้องคะ ช่วงนี้ก็สิ ถ้าฝนบ่ตกก็สิไลฟ์นะคะ ประมาณนี้ล่ะนะคะ ห้าโมงหกโมงประมาณนี้ ถ้าฝนบ่ตกนะคะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่ง อ่า กบน้อยนะคะ กบน้อยอยู่ในบ่อพลาสติกนะคะพี่น้อง มัน ตอนนี้บ่แน่ใจว่าฮวกนี่น่าจะออกขาออกหางเบิดแล้วไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือว่า เอ่อ เหลือบ่หลายแล้วนะคะ เพราะว่าเราเล็มจากกบตัวนี้นะคะ เราเล็มจากกบตัวนี้ไปใส่อีกบ่อหนึ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมขายนะคะพี่น้อง ภาพก็สิชัดแหน่ บ่ชัดแหน่นะคะ ให้พี่น้องทนเบิ่งเอาเนาะค่ะ เพราะมันเป็นการไลฟ์สดนะคะ เรานี่ทำการคัดตลอดนะคะพี่น้อง คัดซุมื้อนะคะ พอนี้เราคัดซุมื้อแล้วปึ๊บนะคะ กบมันก็จะบางลง มันก็จะลดลงนะคะ ตอนนี้กบบ่ทันได้ผสมพันธุ์อยู่นะคะ กบบ่ทันได้วางไข่อยู่นะคะพี่น้อง น่าจะรอฝนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะมันก็สิขาดช่วงนะคะ ขาดตอนขาดรุ่น ขาดรุ่นของกบนะคะพี่น้อง เพราะว่าบางทีมันก็จะต่อทอดทอดทอดมาเลยนะคะ เพราะว่าแล้วก็ทีนี้บวกกับว่ากบเราน่ะมันน้อยนำเนาะนะคะพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าขาดช่วงขาดตอนนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยเก็บใหม่เริ่มใหม่นะคะพี่น้อง หวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นโดยเร็วนะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องเกษตรกรหลายหลายท่านนะคะ ถ้าเพิ่น อ่า มี มี มีเงินเนาะ มีรายได้มีงานเฮ็ดนะคะ โอเคนะคะ เศรษฐกิจดีนะคะ เพิ่นก็สิสามารถที่จะ ซื้อกบนะคะนำเราไปเลี้ยงได้นะคะพี่น้อง เพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดี เงินก็บ่ค่อยมีเนาะนะคะ บางทีเพิ่นก็จะคิดว่า ถ้าเราอยากอีหลี เราอยากกินอีหลีนะคะ เราไปซื้อมาต้มก็ได้เทื่อละโลนะคะ โลหนึ่งก็ร้อยซาว ร้อยหนึ่งจั่งซี้นะค่ะ บัดทีนี้ถ้าเกิดว่า ถ้า ถ้าเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็บ่กล้าที่จะซื้อเป็นโตห้าร้อยโตพันโตจั่งซี้ไปเลี้ยงแม่นบ่คะ มันก็เฮ็ดให้เพิ่น อ่า บ่ อ่า มีความคิดพิจารณาที่การใช้เงินของเพิ่นน่ะอาจจะรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าบางคนเพิ่นพอมี หรือว่าเพิ่นเป็น อ่า มนุษย์เงินเดือน เป็นครู เป็นข้าราชการจั่งซี้นะค่ะ เพื่อเพิ่นต้องการที่จะเอากบเราไปเลี้ยงเพื่อที่จะขยายพันธุ์ หรือว่าเพิ่นจะเลี้ยงไว้ท่ากิน ไว้ท่าเบิ่งเป็นกิจกรรมยามว่างเพิ่น ประมาณนี้นะคะ เพิ่นก็มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อเพิ่นก็ซื้อไปนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าปีนี้นะคะลูกอ๊อดบ่ได้เฮ็ดหลายเด้อนะคะพี่น้อง ลูกอ๊อดเฮ็ดแค่นิดเดียว เพื่อจะลดต้นทุนนะคะ การแบกรับภาระเรื่องของหัวอาหาร ก็เลยมีความจำเป็นจะเลี้ยงน้อยลงนะคะพี่น้อง ใช่ค่ะ คุณวิชิต เขียวเจริญนะคะ พอดีว่าลูกอ๊อดอันนี้ใช้เป็นพลาสติกนะคะพี่น้อง พลาสติกปูบ่อนะคะพี่น้อง ก็คือขุด ขุดลงไปเราก็ฝัง ฝังพลาสติกนั่นล่ะนะคะพี่น้องขา บัดทีนี้แต่ว่าตัวนี้มันจะ มันจะมีรอยเย็บนะคะ เป็นรอยเย็บ เพราะว่ามันบ่แม่นผืนเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น มันจะเป็นทบอีกอันหนึ่งแล้วก็สิเย็บจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่ามันจะมีรอยเย็บ หนูจะให้เบิ่ง คุณพี่ นี่ค่ะ มันจะเป็นรอยเย็บแบบนี้ แต่ว่าเย็บมือนะคะ แต่ว่าคุณพี่สามารถที่จะใช้เป็นบ่อน้อยน้อยนะคะ สามคูณสี่ หรือว่า หรือว่าเจ็ดคูณสองจั่งซี้นะค่ะ เป็นยาวยาวตาม ตามขนาดของไม้นะคะ ขนาดความกว้างของ อั่น ไม้พลาสติกเลยก็ได้นะคะพี่น้อง แล้วก็ฝังไป บ่จำเป็นว่าต้องใช้เป็นแพรดำเด้อคุณพี่ เป็นผ้าดำแบบนี้นะคะ เป็นพลาสติกดำแบบนี้ แต่ว่าพลาสติกดำของตัวนี้น่ะจะมีความหนากว่า อ่า มีความหนากว่าพลาสติกขาวบางอัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความหนา ความ ความหนาความบางนี่ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องต้องการแบบใด ถ้าพี่น้องต้องการแบบถูกนะคะ เลี้ยงไว้ท่ากินซื่อซื่อนี่ก็ มันก็จะเป็นพลาสติกแบบบาง แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากอาศัยว่าใช้ได้โดนนะคะ ตากแดดตากฝนได้ประมาณห้าเดือนหกเดือน พี่น้องก็ใช้แบบหนา ราคาก็สิเขยิบขึ้นมาแหน่เนาะนะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง อ่า ผ้ายางขาวแล้วก็ผ้ายางดำ ผ้ายางขาวเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าสามารถที่จะดูนะคะว่ามีอิหยังเข้าไปในบ่อได้บ่นะคะ แบบ คือหมายถึงว่ามองแต่สายตานี่ก็สามารถจะมองเห็นได้ว่าบางทีมันอาจจะมีงูจั่งซี้น่ะค่ะ มีงูเข้าไป เราก็สามารถที่จะเอาออกหรือว่าจัดการได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพลาสติกสีดำเนี่ย จุดประสงค์ก็คือว่าเรามีอยู่แล้ว พอเรามีอยู่แล้วเราก็บ่อยากไปซื้อจั่งซี้ เราก็เลยบ่อยากไปซื้อ เราก็เลยเอาพลาสติกดำนั่นล่ะมาใช้ก่อนจั่งซี้นะจ๊ะ บัดนี้มันใช้ระยะเวลาโดนอยู่เติบพี่น้อง ใช้ได้จนกว่าว่าจะถึงยามหนาวพู้นล่ะนะคะ มันจั่งสิแตก มันจั่งสิทรุดโทรม พลาสติกรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าม้วนหนึ่งมันก็ตกสองพันกว่าบาท แล้วมันจะมีกรณีที่เป็นพลาสติกหนา หนาเลยโดยที่ไม่ต้องขุดบ่อนะคะ โดยที่ไม่ต้องขุดบ่อ แล้วทีนี้แบบบ่ต้องขุดบ่อเลยนะคะ แล้วก็เอาตั้งเลย ตั้งใน เฮ็ดพื้นให้มันเรียบเรียบแล้วก็ตั้ง ตัวนั้นก็จะประมาณไม้ละหมื่นแปด ไม้ละหมื่นแปด บัดนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น เป็นบ่อสี่เหลี่ยมโดยที่ใช้เป็นเหล็กเอามาเชื่อมออกกัน แล้วก็เฮ็ดตั้ง ตั้งร้านขึ้น แล้วก็เอามาผูกใส่ประมาณนี้นะคะ เพิ่นก็ ตัวนั้นก็จะแบบ อ่า มีทุนแหน่จักหน่อยเนาะนะคะ จึงจะเฮ็ดได้ แต่ว่าพลาสติกตัวนั้นใช้ได้เป็นปีสองปีพู้นพี่น้องนะคะ แต่ว่าถ้าพี่น้องบ่ทันได้มีทุนหรือหยังก็ลองเอาพลาสติกแบบใสใสบางบางหรือว่าพลาสติกดำที่มันบางบ่แพงแรงมาลองใช้เบิ่งนะคะ ตัวที่เขาแบ่งขายก็มีนะคะพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องย้านนะคะ เข้าไปถามเลยผู้ใดเขาขายไอ้แพแยง แพแยงสีเขีย สีเขียว สีน้ำเงินจั่งซี้ได้เบิดนะคะ แล้วก็ความสูงมันก็แล้วแต่พี่น้องสิเอานะคะ เก้าสิบเซนก็มี ร้อยยี่สิบเซนก็มีนะคะ หนึ่งเมตรยี่สิบจั่งซี้ เก้าสิบเซนจั่งซี้ก็มีนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของพี่น้องว่าเราสิซื้อแบบใดนะคะ มา มาอันนี้ แต่ว่าอยู่นี่มันม้วนละสามร้อยกว่าบาทนะคะ บัดนี้ อั่น แพแยงตัวนี้ก็จะมีแบบ แบบหนาแบบบ่หนานำนะคะ แบบดีแบบบ่ดี ถ้าพี่น้องเอามาเลี้ยงแบบไว้ท่ากินไว้ท่าหยังจั่งซี้ บ่อิหยังมากมายจั่งซี้นะคะ ก็เอาแบบธรรมดาก็ได้นะคะพี่น้อง บ่ก็ บ่ได้ลงทุนหลายนะคะ แล้วก็เฮ็ดเป็นบ่อก็คือขุดร่องลงไปแล้วก็เอาดินเต็งแพแยงก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ปูผ้าดำ ผ้าดำ พลาสติกดำ หรือว่าเป็นพลาสติกใสจั่งซี้นะคะ แล้วก็เอาทับลงไปแล้วก็เอาดิน เอาดินโปกอีกทีหนึ่งประมาณนี้ มันก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนหัวอาหารพี่น้องมันก็มีแบ่งขายอยู่แล้วนะคะ จะเป็นหัวอาหารกบธรรมดาหรือว่าเป็นหัวอาหารปลา เลี้ยงได้ทั้งสองนะคะ อยู่ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องจะมักแบบใด แต่ว่าถ้าเป็นหัวอาหารกบเนี่ยมันจะมีโปรตีนสูงนะคะ เป็นอาหารกบโดยเฉพาะ เวลาเลี้ยงปึ๊บค่ะ กบก็สิอยู่โดนนะคะพี่น้องขา บัดนี้ วัตถุดิบที่ อ้าว เขาเอิ้นวัสดุเนาะค่ะ วัสดุที่ว่าเราเอามาเฮ็ดก็เป็นไม้ไผ่นี่ล่ะนะคะ ไม้ไผ่เราก็มาตอกเป็นหลัก มาตอกเป็นหลักในลักษณะแบบแนวจั่งซี้ล่ะนะคะ พี่น้องเราก็หาได้ตามทุ่งไร่ทุ่งนาทั่วไปล่ะ ไร่นำไร่นำนาเราจั่งซี้นะคะ ก็บ่ได้ บ่ได้ยุ่งยากอิหยังขนาดนั้นนะคะ ในการหา ก็ถือว่า อ่า หาง่ายอยู่ ถ้าเราจะเลี้ยงอีหลี ถ้าเราจะเฮ็ดอีหลีบัดนี้ นี่ล่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็สิ อันนี้ อันนี้สิเป็นกบน้อย อันนี้สิเป็นกบน้อย บัดนี้เพิ่นก็สิคัดออก คัดออกเรื่อยเรื่อย ตัวที่มันเป็นฮวก ฮวกตัวใหญ่ก็มีพี่น้อง แต่ว่ามันจะอยู่ข้างลุ่ม มันจะอยู่ข้างลุ่ม อ่า ลืมเว้าให้ฟังนะคะว่าแผ่นยาง แผ่นยางแบบนี้ เป็นแผ่นยาง แผ่นยางตัดรองเท้า แผ่นยางตัดรองเท้าเด้อพี่น้อง บัดทีนี้ถ้าพี่น้องอยากได้นะคะ ใน Shopee Lazada มีขาย พี่น้องเขาขายเป็นเมตรเป็นเซนนะคะ สิเอาส่ำใดไปเบิ่ง ไปเบิ่งความกว้างความยาว แล้วทีนี้ก็ไปเบิ่งไอ้เรื่องราคา มันมีถูกนะคะ ถ้าเราเอาแผ่นน้อยมันก็สิถูกแหน่ ถ้าเราเอาแผ่นใหญ่มันก็สิแพงแหน่ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงกินพี่น้อง บ่ต้องซื้อก็ได้ บ่ต้องสั่งก็ได้นะคะ ไปเอาผักบุ้งขาว ผักบุ้งขาวที่อยู่นำหนอง เป็นผักบุ้งขาวน่ะค่ะ ผักบุ้งขาวหรือถ้าบ่ได้อีหลีก็เป็นผักบุ้งแดง สังเกตเบิ่งเครือมันสิเป็นสีแดงกับเครือมันสิเป็นเขียวเขียวนั่นล่ะนะคะ เอา เอามา เอามาเด็ดเด็ด เด็ดตรงที่มันมีรากแหน่จักหน่อยแล้วก็มาทำความสะอาด เราก็เอามาโยนใส่ในบ่อ มันก็จะ อ่า แตกยอดแตกหยังเองมันบัดนี้ มันก็สิออกเองมันนะคะ มันก็ กบมันก็สิมางอยมาเกาะอยู่ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ บ่ต้องยากนะคะ เลี้ยงแบบง่ายง่ายบ่ต้องไปคิดหยังหลาย บ่ต้องไปคิดถึง เอ่อ ต้นทุนต้องมีเงินเท่านั้นต้องมีเงินเท่านี้จั่งจะเลี้ยงได้นะคะสำหรับกบนะคะ เป็นการที่จะแบบว่าเราเลี้ยงแบบง่ายง่ายเอาตามความเข้าใจเรา เราเบิ่งใน YouTube ก็ได้นะคะ พี่น้องสามารถที่จะไปย้อนคลิปเก่าเก่า คลิปหลังหลังของลูกอ๊อดนี่เบิ่งได้นะคะว่าเพิ่นเลี้ยงจั่งใดนะคะพี่น้องคะ แล้วทีนี้ปีหน้าเนี่ย ปีหน้านี้เนาะ ลูกอ๊อดว่าจะพยายาม อ่า มีความคิดว่าอยาก อยากได้แพ อยากได้ผ้า ผ้าพลาสติกที่มันเป็นไม้ละหมื่นแปดน่ะค่ะ ที่เป็นพลาสติกหนาเลยนะคะ มันจะคล้ายคล้ายกับพลาสติกที่ว่าเพิ่นเอาปกคลุมรถ รถสิบ สิบแปดล้อน่ะค่ะ ที่เวลาขนส่ง ขนส่งของอิหยังจั่งซี้น่ะ บัดมันสิมีความหนา มันสิมีทนแดดทนฝนได้ดีเลยนะคะ ใช้ ใช้ได้ประมาณปีสองปีพู้นล่ะนะคะพี่น้อง คุ้มอยู่นะคะ คุ้มอยู่ บัดทีนี้ อ่า ลูกอ๊อดก็บ่แน่ใจว่าไม้หนึ่งน่ะมันจะใช้ได้จักบ่อ เราสิเฮ็ดบ่อส่ำใดนะคะ หรือว่าเราจะเฮ็ด กลับไปเฮ็ดแบบเก่าที่มันประหยัดต้นทุนนะคะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย ค่อยอันนี้กัน เพราะว่าตอนนี้ก็กรกฎา คือตอนนี้ก็คือว่าค่อยค่อยประคับประคองไปเนาะนะคะพี่น้อง เพิ่นก็สิแบบว่า แต่ก่อนก็เฮ็ดหลายบ่อจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ แม่นค่ะ แต่ก่อนเฮ็ด เฮ็ดข้างละ ข้างละ ข้างละหกบ่อ ข้างละหกบ่อนะคะพี่น้อง ข้างละหกบ่อ สองข้างก็สิบสองบ่อ บัดนี้ขายเทื่อหนึ่งบ่อหนึ่งมันก็จะตกอยู่ประมาณกบสองร้อยโลจั่งซี้นะคะ โลหนึ่งก็ได้ประมาณเจ็ดสิบบาทก็ได้อยู่นะคะ เก้าสิบบาทก็ได้อยู่พี่น้องนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับกลไกของการตลาดในช่วงนั้นว่ามันสิอึดส่ำใดนะคะพี่น้อง บัดนี้เรา เราเวลาเรา เวลาเราขายหรือเวลาเรา เอาเวลาเราขาย เราก็บ่ต้องไปคิดหลาย เราก็ลงเฟซลง LINE เพราะว่าซุมื้อนี้มันมีช่องทางเยอะแยะมากมาย TikTok จั่งซี้เนาะนะคะ พี่น้องก็ ลงไปนะคะ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพ ถ่ายหยังลงไปในเฟซในหยังจั่งซี้ เวลาที่พี่น้องเราสิขาย มันบ่ได้ยากเด้อค่ะ เขาก็สิทักแชตมาเลยว่า เออ เอาจักโลจักโลจั่งซี้ เราก็เตรียมจับไว้ให้เขา เขาก็สิมาเอาไปต้มไปจั่งซี้ แล้วทีนี้กบก็จะขายดีช่วงประมาณเกี่ยวข้าว พี่น้องคะ ช่วงเกี่ยวข้าวนี่สิเป็นช่วงที่แบบว่า คือเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ เขาก็จะกินปลาขอน ช่วงเกี่ยวข้าว ช่วงเคาะข้าวนี่แหละนะคะ ช่วงที่รถเขาดูดข้าวเนี่ย ขายดีคือกันนะคะ อ่า อันนี้เว้าหมายถึงว่าอยู่ อยู่แถวที่ลูกอ๊อดอยู่นี่เนาะนะคะ อำเภอที่ลูกอ๊อดอยู่นี่นะคะ เขาก็มาซื้อเทื่อละห้าโลไปต้มให้ลูกน้องเขากินแหน่ ไปต้มให้ไทแขกกินแหน่นะคะ พี่น้องภาคการเกษตรนี่ก็ปลูกบักถั่วดินแหน่ ปลูกบักพริกแหน่ เสียบหอมแหน่ อิหยังประมาณนี้นะคะ เพิ่นก็สิซื้อให้ ให้ลูกน้องเพิ่นได้กินนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วพี่น้อง เนี่ย มันก็จะเหลือ เหลือน้อย เพราะว่าเรา เรา เราเอาออกมา พี่น้อง เราเอาออกมา เนี่ย เพราะว่ามื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้เราไลฟ์สดให้เบิ่งแล้วนะคะ อันนี้คือ คือกบ อ่า ที่ว่าเอาออกมานะคะพี่น้อง เอาออกมาเพื่อที่จะขายเลยนะคะ ขายตัวละบาทได้เลย เพราะว่า ตัวนี้น่ะมันกินอาหารเก่งแล้วนะคะ เราก็เอาออกมาจั่งซี้นะคะ ส่วนตัวนี้เราก็จะเก็บออกมาเรื่อยเรื่อย บางตัวที่มันเป็นฮวกใหญ่ บางตัวนี่ส่ำ ส่ำโป้มือเรานี่ก็มี แต่ว่าบ่ยอมออกขาก็มีนะคะพี่น้อง มันจะอยู่ข้างล่างนี่ล่ะ เดี๋ยวเรา หลังจากนี้เราจะลดปริมาณน้ำลง น้ำลงเพื่อกระตุ้นให้มัน ให้มันออกขามากยิ่งขึ้นนะคะ ให้มันออกขาเราก็สิได้บริหารจัดการพื้นที่ให้มันดีนะคะ เพราะว่าบางที อ่า กบ กบ กบเนื้อที่ว่าเราเลี้ยงไว้หรือว่ากบพ่อแม่พันธุ์ที่ว่าเราเลี้ยงไว้เนี่ย มันใหญ่ มันใหญ่มันก็ต้องพื้น ต้องการพื้นที่หลาย เราก็จั่งสิเอาลงมานะคะ หรือว่าทำความสะอาดไว้เพื่อที่จะรองรับไข่ ไข่กบนะคะ ที่จะผสมพันธุ์ในอนาคตนี่ล่ะ ปลายปลายเดือนกรกฎานี่ล่ะนะคะพี่น้อง กบน้อยนะคะ การดูแลรักษาอาจจะยากแหน่จักหน่อย เพราะว่าเสี่ยงต่อ หนึ่ง เชื้อแบคทีเรียนะคะ ในน้ำในดิน สองก็คือว่าถ้าเพิ่นบ่มีภูมิต้านทานอีหลีตั้งแต่เป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ย เพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะบ่ค่อยมี บ่ค่อยแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกซื้อตามฟาร์มที่เจ้าของคิดว่าไว้ใจ แล้วก็เจ้าของคิดว่าเห็นพัฒนาการของเพิ่นนะคะ เป็นสิ่งที่โอเคที่สุดนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าถ้าฟาร์มใกล้พื้นที่ของพี่น้องที่พี่น้องอาศัยอยู่เนี่ยนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะขี่รถไปเบิ่งได้นะคะว่า โอ้ ลูกกบเพิ่น เลี้ยงลักษณะแบบนี้หรือว่าพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเป็น เป็นตาออนซอน เป็นตาสะออนจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็สามารถที่จะให้คำแนะนำปรึกษาเราได้อิหยังประมาณนี้นะคะ ก็คือซื้อตามบ่อตามฟาร์มที่ท่านไว้ใจ ไว้วางใจจั่งซี้นะคะ บัดทีนี้คือของเรานี่ถ้าเกิดว่ากินอาหารบ่เป็น กินอาหารบ่เป็น เราก็สิบ่ขายให้ เราจึงบอกว่าตัวละบาทนี่คุ้มแรง เพราะว่ามันกินอาหารเป็นแล้ว มันพอมันกินอาหารเป็นแล้ว มันก็จะมีภูมิต้านทานแม่นบ่คะ พอมีภูมิต้านทานแล้วมันก็จะ เวลาเอาไปเลี้ยงเนี่ยมันก็จะบ่ บ่ อั่น บ่ตายหรือว่าตายมันก็จะตายน้อยลงนะคะพี่น้อง เพราะว่าเรื่องการเป็นการตายนี่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนี่นะคะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะสำหรับกบมันสิบ่ตายเลยนี่ก็เป็นไปบ่ได้นะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็ฝากพี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมนะคะ ติชมกันเข้ามาได้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดตัวนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิได้รับประโยชน์นะคะจากคลิปนี้บ่หลายก็น้อยนะคะพี่น้องคะ แล้วก็นำไปปรับปรุงปรับใช้ในฟาร์มของเจ้าของ ถ้าพี่น้องมีข้อข้องใจอิหยังก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ อือ บ่ต้องอายบ่ต้องเขินนะคะพี่น้อง เราอยากรู้เรื่องใดเราก็ทักมาถามนะคะ คือคอมเมนต์นี่ล่ะ ด้านล่างคลิปนี่ล่ะ แต่ละคลิปที่ลูกอ๊อดนำเสนอนี่ ข้องใจเรื่องหยังนี่ก็คือทักมาถา ไอ้ คอมเมนต์มาถามได้นะคะพี่น้องขา บ่แพงความรู้นะคะ สืบต่อกันไป ธุรกิจการเลี้ยงกบเนี่ยนะคะ เป็นธุรกิจที่บ่ได้เป็นตามกระแสนะคะ แต่ว่าเป็นตามยุคตามสมัย เพราะว่าแต่กี้น่ะ กบเนาะ เราออกไปแล้วฝนตกฟ้าร้องนี่เราจับได้อยู่แล้วละห้าโล สิบโล ยี่สิบโลจั่งซี้นะคะ ซุมื้อนี้พี่น้องออกไปเบิ่ง พี่น้องลองจับเบิ่งนะคะ ฝนตกฟ้าร้องซุมื้อนี้นะคะ ฟ้าก็แรงแม่นบ่คะ ฟ้าก็แรงน่ากลัว บางทีเขาก็บ่อยากไป ตามยุคตามสมัยนะคะ คนก็ชอบความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ สั่งเอาก็ได้แม่นบ่ บัดทีนี้กบตามทุ่งไร่ทุ่งนามันก็บ่ไป มันก็บ่ค่อยมี เพราะว่าเขาใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชในการปลูกข้าว ฉีดยาคุม เวลาที่เพิ่นหว่านเมล็ดข้าว มันก็เฮ็ดให้กบหรือไข่กบหรือต่างต่างแม้กระทั่งอึ่ง ตอนนี้ก็ยังต้องได้เพาะขายได้เลี้ยงขายนะคะ แต่ว่ามันมีความปลอดภัยอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเป็นกบเลี้ยงนี่ คือเวลานี่เรารู้อย่างเดียวว่า คือเราให้กินหัวอาหาร ให้กินหัวอาหารมันก็จะมีความสะอาดสะอ้านอยู่แล้วของมันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วทีนี้ก็คือว่า เอ่อ สิ่งแวดล้อมที่เราเลี้ยงเนี่ยนะคะ มันไม่มีสารเคมีเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เราก็กินได้เลยโดยที่มีความปลอดภัยสูงอยู่แล้วนะคะพี่น้องขา บ่ต้องคิดอิหยังมากมายนะคะ และนี่ก็เป็นฟาร์มกบของเรานะคะ แล้วก็เป็น จักสิว่าฟาร์มอะเนาะ แต่กี้ก็เป็นฟาร์มเนาะ อันนี้ อันนี้ก็จะเหลือน้อยลงนะคะ อะ ก็ยังเป็นฟาร์มอยู่แหละนะคะ นี่ล่ะก็เลยมาเว้าให้พี่ให้น้องเราได้ฟังนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้าหรือว่าคลิปหน้าลูกอ๊อดสิมาเฮ็ดคลิปอิหยังก็ฝากพี่น้องเราเป็นกำลังใจให้แหน่ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมพี่น้องถ้าข้องใจจั่งใดก็คือคอมเมนต์นั่นแหละนะคะ ย้ำแล้วย้ำอีกเพราะว่าอยากให้เพิ่นได้ อ่า มีความรู้ที่แบบว่าแตกต่างกันออกไป เพื่อที่จะได้มาผสมผสานกับความรู้ที่เรามีหรือว่าประสบการณ์ที่เรามี ลูกอ๊อดเองก็บ่ใช่จะว่าจะตอบถูกหรือว่าจะเป๊ะๆๆเลย เพราะว่าแต่ละที่มันเลี้ยงไม่เหมือนกันนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็บ่คือกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่น้องข้องใจเกี่ยวกับการเลี้ยงกบก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาถามเข้ามาโลดนะคะ หรือถ้าพี่น้องสนใจอยากจะเลี้ยงอีหลีนะคะ พื้นที่ของพี่ของน้องเนี่ยเป็นจั่งใด เป็น เป็นตาโอเคบ่จั่งซี้นะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ